สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดนะไปเจอเว็บชื่อ taskonbit นะคะ ไว้หาเหรียญพวก Bitcoin Ethereum Dogecoin อะไรประมาณนี้มีเยอะแยะมากมายเลย และแอดได้ทดลองมาช่วงสักระยะหนึ่งและลองถอนมาแล้วซึ่งมันได้จริงนะคะ ซึ่งถอนผ่าน faucetpay นะคะ และในวันนี้แอดจะยังไม่มาแนะนำตัวเว็บอะไรเยอะนะคะ แต่จะพามาทดลองถอนดู ซึ่งอันนี้คือหน้าประวัติการถอนของแอดเองนะคะ ถอนมาแล้ว สอง ครั้ง แอดถอนเป็นเหรียญ Ethereum นะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวถอนให้ดูก่อนนะคะ กดไปที่ Withdraw นะคะ หน้าตาของการถอนก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งมันมีเหรียญมากมายเยอะเลย ตัวแอดเองจะเลือกเป็นเหรียญ Ethereum นะคะ แล้วก็กดที่ Withdraw เข้าไป กดเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ใส่อีเมลที่เป็นกระเป๋า faucetpay นะคะ แล้วก็ใส่คะแนนที่เราต้องการ ซึ่งด้านล่างก็จะเป็นเหรียญที่เขาคำนวณให้หลังจากที่เรากรอกคะแนนลงไปนะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ เมื่อข้อมูลถูกต้องเราก็กดที่ Withdraw ไปเลยค่ะ เมื่อกดไปแล้วนะคะ มันก็จะส่งอีเมลไปหาเราให้เรานำรหัสโค้ดนั้นนะมายืนยัน เราก็เปิดไปที่อีเมลนะคะ แล้วเราก็ก๊อปโค้ดที่เขาส่งอีเมลมาให้เรา เพื่อนำมาใส่ในช่องยืนยันตรงนี้นะคะ แล้วก็กด confirm อีกครั้งหนึ่ง เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นปุ่มสีเขียวๆตรงมุมขวาบนนะคะ นี่คือเรียบร้อยแล้วก็รอคะแนนด้านบนของเราก็จะหายไปนะคะ แล้วก็ลองมาเช็คประวัติการถอนดูนะคะ รายการล่าสุดของเราก็จะขึ้นด้านบนสุดนะคะ และแลกไป ห้าพัน คะแนนนะคะ เมื่อ สิบเอ็ด วินาทีที่แล้ว ซึ่งเวลาที่เราแลกไปนะคะ ประมาณ สามทุ่มแปดนาทีนะคะ แล้วมาดูฝั่งกระเป๋าเงิน Faucet กันบ้างนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คเหรียญที่เราแลกเมื่อสักครู่กันนะคะ มาดูที่หน้า wallet ของเรา เราก็จะยังมียอดเงินที่เราเคยทำรายการไว้นะคะ ไปที่มุมขวาบนนะคะ แล้วก็ไปเช็คตรงสถิติค่ะ และให้เราเลือกเหรียญที่เราทำการถอนมานะคะ อย่างแอดถอน Ethereum นะคะ ก็จะเลือก Ethereum นะคะ ซึ่งมันก็มีรายการล่าสุดคือวันที่ หก กันยา เราได้ทำการถอนในวันที่ หก กันยา เป็นเหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสี่ นะคะ ซึ่งก็ตรงกับที่เราแลกในเว็บ taskonbit นะคะ เราก็มาเช็คในหน้าเว็บเลยนะคะ ประวัติการถอนของเราเมื่อมันขึ้นแบบนี้แล้วมันก็จะขึ้น complete ซึ่งใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีในการถอนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเว็บนี้ถือว่าถอนจริงได้เงินจริง เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนการทำงานของเว็บนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ